สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากย์ก่อนเกมวันนี้ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นการพบกันระหว่างศึกบิ๊กแมตช์อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายผ่านระบบ FIFA ยี่สิบสาม ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันนะครับสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงๆในวันที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ ในเวลาบ้านไทย ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอล หนึ่ง และ ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอล สอง สำหรับก่อนแข่งวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ สาม ของตาราง สิบเก้า นัดมี สามสิบเก้า คะแนน ส่วนอาร์เซนอลจ่าฝูง สิบแปด นัดมี สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ มาดู line up ของฝั่งอาร์เซนอลเจ้าถิ่นครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีอารอนแรมสเดลเบนจามินไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลซิเชนโกแดนกลางมีมาตินโอเดกาโทมัสปาเต ด้านบนมีชาก้าซาก้าแล้วก็มาตินาลีหน้าเป้าให้แก่เอนดี้เอ็นคิเทีย มาดูฟากของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีเดเกอาเป็นผู้รักษาประตูดาโรบารานแม็กไวลุกชอแดนกลางมีคาซิมิโรอิลิกเซน ด้านบนมีแอนโทนีบรูโน่ ฟ r นันเดส มาคัส แรดฟอร์ดและหน้าเป้าเป็นแอนโทนีแม็กซิเอลในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับ ผลงานล่าสุดทั้งสองทีมอย่างอาร์เซนอลครับเปิด ลอนดอนศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับขออภัยครับ เอาชนะสเปอร์ สองศูนย์ ส่วนล่าสุดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำได้แค่หนึ่งคะแนนจากการเสมอคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ วินาทีนี้สุดยอดครับทั้งคู่ครับมาดูเกมกันครับ อาร์เซนอลบุกจากซ้ายไปขวาครับ สวมชุดสีแดงส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวมชุดสีขาว ผู้ไปเยือนครับ วินาทีนี้คู่คี่สูสีมากครับ บอลอยู่ที่มาตินาลีให้กับเอ็นกิเทียจากป้ายทางขวาติดลูกชอมาแคสแรดฟอร์ด พาบอลข้างหน้ามาแต่ข้างซ้ายติด โอ้โหเป็นจังหวะเข้าไปสกัดของอาร์เซนอลใส่แรชฟอร์ดครับ จะมีใบอะไรหรือเปล่าครับสำหรับโอ้โหเอ็นกิเทียเป็นใบแดงครับ โอ้โห ผู้ตัดสินโอ้โหเห็นเป็นเจตนาของเอ็ดดี้เอ็นกิเทียครับ เอาครับงานสำหรับอาร์เซนอลมาเยือนแล้วครับโอ้โห โอ้โหแอนโทนีเทเล่ไม่ปล่อยเลยครับให้ใบแดงแก่อาร์เซนอลครับสิบคนของเจ้าถิ่นครับ จะ ทำอย่างไรได้บ้างสำหรับผู้เยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อง เร่งเลยครับมี ผู้เล่นที่มากกว่าครับบอลอยู่ที่มาแคสแรฟฟอร์ดให้กลางมาที่บูโน่อิลิกเซน มักซิเอลติดบล็อกอยู่คาซิมิโร่คาซิมิโร่พิงพิงพิงอยู่แล้วตักไปทางขวาแม่งติดซินเชนโก้ครับ บอลของอาร์เซนอลโดยซาลิบาครับแกะออกมาก่อนครับ ไว้ให้กลางที่ซาก้า แรดิตชาก้า โยกคืนหลังโอ้โหไปดวน แมนยูอัดบ้างครับแต่ผู้ตัดสินเห็นลูกได้เปรียบครับ บอลอยู่ที่ซาก้า โอเดกาดขึ้นหน้ามาที่มาเตนาลีแล้วให้โทมัสปาเต้ทางซ้ายมี ซินเชนโก้ให้กลางมาที่โอเดกาดตอกส้นติดแม็กไว บอลสวนของแมนยูบ้างครับอีริเซน ยังขึ้นไม่ได้ครับลูกชอ เข้ากลางมาที่อีริเซนให้กับแรชฟอร์ดพยายามเบิ้ลเลยครับบอลไม่ถึงครับ ไวส์ ชาก้าให้กับโอเดกาด โอเดกาดแทงทะลุมาบาคุโยซาก้าอย่างโอ้โหแกะออกมาได้ครับโอ้ยแล้วบอล <laughs> ไปสกัดโดนมาตินารีครับเกือบเฮงครับ เดกาให้กับวาราน กลางมาที่เฟอร์นันด์สปายมาทางซ้ายที่แรชฟอร์ด ต้องเร่งครับได้เปรียบเรื่องของผู้เล่นแล้วครับ เอ็ดดี้อินคิเทียครับ จังหวะแรกของเขาไปใส่ข้างหลัง เสียหายมากครับแต่มาดูเกมต่อครับแมนเชสเตอร์ยูยังก็ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหโดน ไม่ฟาวครับโดนบอลครับบอลสวนของแมนยูครับแอนโทนีครับพามาทางขวาแอนโทนีย้อนมากลางที่มาซิเอาแล้วกดขวาโอ้โห แรมสเดลยังได้อยู่ครับแรชฟอร์ด เข้ามาคล้องแล้วเป็นคาซิมิโร่ตักไปทางกลางหุ่งติดมงมาที่กระเบียครับบอลอยู่ที่เอริกเซนครับ คาซิมิโร่เข้าซ้ายยิงติดบล็อกแล้วก็กดอีกโอ้โหติดกระเบียครับโอ้โหแรชฟอร์ด มักซิเอลแอนโทนีติดบล็อกซิเชนโก้ครับบอลสวนของอาร์เซนอลครับถูติดยังขึ้นหน้าไม่ได้ต้องรอเพื่อนครับ ออริกาดชาก้ากับซาก้าครับเบนจามินไว้ ย้อนขึ้นหลังครับต้องเล่น สามห้าหนึ่ง นะครับไม่เข้าใจครับ ชาก้า ไปทางขวาที่บาคุโยซาก้าครับ ติดลูกชอยังทำได้ดีครับเป็นลูกเตะมุมของอาร์เซนอลครับเนี่ยครับ แอนโทนีเทเลอร์ครับ กลับมาย้อนให้ใบเหลืองแก่มาคัสแรชฟอร์ดครับจังหวะโอ้โหไปปั๊มหนักครับด้านหลัง แลนิตชาก้าครับ ยังไม่ถึงกับใบแดงอย่างเอ็ดดี้เอ็นกิเทียครับ บอลเตะมุมของอาร์เซนอลโดยบาคุโยซาก้าครับมีโอเดกาดครับ ใกล้ๆหรือเปล่าครับโอ้แล้วชาก้าเจ็บด้วยครับ โอ้โหอาร์เซนอลครับแต่ยังลุกอยู่ตอนนี้โทมัสปาเต้ตักเข้าไปยังติดอิลิกเซนครับ แอนโทนีมาทางขวาแม่ ให้มันขออภัยเป็นทางซ้ายครับ เลี้ยงขึ้นมาก่อนครับ แมนยูจะได้โต้บ้างครับโอ้โหยังไม่มีใครครับแม็กซิเอล ต้องรอเพื่อนก่อนแม็กซิเอลเลี้ยงเข้ากลางให้มาที่อิลิกเซน คาซิมิโร่บูโน่แอนโทนีแอนโทนีเข้าขวาแล้วก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห แอนโทนีครับ ซัดประตูนี้ให้กับแมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหจากผู้เล่นที่ได้เปรียบ สิบเอ็ด คนนี่นะครับ จังหวะซัดด้วยขวาของแอนโทนีครับโอ้โหบอลงามมากตรงนี้ครับ คาซีเมโร่ แล้วเป็นบูโน่ให้กับนี่ครับแอนโทนี งดงามจริงๆครับกดด้วยขวาครับเท้าที่มันโอ้โหลอดขากระเบี้ยวครับ โอ้โหหมดสิทธิ์สำหรับแรมสเดลครับ โอ้ ลูกทีมของเทนฮากครับขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ จากแอนโทนีนาทีที่ สามสิบสอง ครับ โอ้โหยุ่งครับอาร์เซนอลทั้ง สิบ คนแล้วก็มี ผู้เล่นบาดเจ็บอย่างเกรนิตชาก้านะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เอาเริ่มกันใหม่ครับโทมัสปาเต ตักทางขวามาที่ชาก้า บักโยชาก้า รอเพื่อนนะครับซาลิบา เบนจามินไว้ให้กับซาก้า ยังไหวอยู่ครับชาก้าย้อนมาที่ซาก้า <laughs> ติดอิเล็กเซนสไลด์ไว้ได้ครับ บอลสวนของแมนยูบ้างครับแอนโทนีทางซ้ายมีให้กับมาแคสแลฟอร์ดทางซ้ายมีเติมเป็นลุกชอ ย้อนขึ้นกลางให้กับแอนโทนีม้วนตอกส้นไม่ล้ำหน้าด้วยครับ แม็กซิเอล แม็กซิเอลชิปเข้าไปติดเบนจามินไว้ครับ บอลของอาร์เซนอลโดยออเดการ์ดครับแต่ก็ยังได้ออเดการ์ดมงตั้งให้ข้างหน้าที่มาตินาลีทางขวามีเติม ให้ไปที่บากุโยซาก้าซาก้าม้วนอยู่แทงทะลุ วาลานยังแก้ไขครับ โทมัสปาเต้ให้กับโอเดการ์ด โอเดการ์ดยังไม่มีเพื่อนก็ต้องใช้ความสามารถครับนี่ครับล็อกเข้าขวาให้มาทางขวาที่แกรนิตชาก้า ชาก้า เบนจามินไว้ เบนจามินไว้โอ้โหยังติดชอโอ้โห ยังสกัดออกมาก่อนครับโดยลูกชอบอลอยู่ที่มาคัสแลฟอร์ด <laughs> ให้ มักซีเอลนั้นยาวกันไปครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกก่อนทดเวลาบาดเจ็บของ อาร์เซนอลจะทำได้เปล่าครับ จังหวะโต้กลับครั้งสุดท้ายครับ เราเป็นแมนยูไปแกะออกมาก่อนครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับ รอแค่เสียงผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับก็จบครึ่งแรกที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลยังตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สอง ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ รับชมเกมกันต่อครับที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลเจ้าถิ่น แล้วก็จ่าฝูงครับยังตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ด้วยผู้เล่นสิบคนตั้งแต่ไม่กี่นาทีแรกของเกมเท่านั้นเอ็ดดี้เอ็นคีเทียครับโดนใบแดง แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาทำประตูได้จาก แอนโทนีนาทีที่สามสิบสองครับ ต้องแก้นะครับชาก้ายังเล่นได้อยู่ครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับ มาดูเกมกันต่อครับเบนจามินไว้ลากมาทางขวาย้อนหลังให้มาร์ตินโอเดการ์ด แข่งทะลุยังติดชอแม่ ยัง ไม่ประมาทเลยครับลุคชอทำผลงานได้ดีมากครับตั้งแต่ครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไปพลาด โอ้โหนาทีสุดท้ายแล้วเป็นแม็กซ์ โอ้โห ยังพูดไม่ทันขาดคำครับแอนโทนีแม็กซิเอลครับกดให้มันอยู่นำสองศูนย์ครับดูครับโอ้โหจังหวะก้มลูกนี้ ดูครับภาพ slow motion ให้เห็นว่าโอ้โหด้วยความเร็วและความแรง บอลพุ่งตรงเสียบเสาสองอย่างสวยงามครับ สองศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำอาร์เซนอลครับ ผู้เล่นสิบเอ็ดคนนั้นค่อนข้างจะมั่นใจครับ นาทีที่ห้าสิบสามครับ แม็กซิเอาซัดให้แมนยูนำ สองศูนย์ ครับ ยุ่งแล้วครับจ่าฝูง ก็จะไม่ผิด แมตช์แรกนั้นอาร์เซนอลก็แพ้นะครับ แพ้ให้กับแมนยูเนี่ยครับ นอกนั้นก็เก็บชัยชนะมาแล้วก็เสมอครับโอ้โห มาโดนในบ้านอีกโอ้โหนี่หูอื้อหมดแล้วครับจ่าฝูงครับ ต้องแก้ได้ของจริงจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันอาทิตย์ ในเวลาบ้านไทย ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง ทู พรีเมียร์ลีก หนึ่ง และ ทู พรีเมียร์ลีก ฟุตบอล สอง สำหรับวันนี้เป็นแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันเท่านั้นนะครับหากพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงและเท่านั้นนะครับ บอลอยู่ที่ซาลิบาย้อนขึ้นหลังมา ซาก้า โทมัสปาเตกับซาก้าครับซาก้าวันนี้ ไม่มีบทบาทครับไม่มีกองหน้าเชื่อมอย่างเอ็ดดี้กันเทียครับ ลำบากหน่อยครับ ผู้เล่นสิบคนอย่างอาร์เซนอลครับ ซาลิบาให้กับเบนจามินไว้ โอเดการ์ด มาตินโอเดการ์ดทางขวามีซาก้า ให้ซาก้าซาก้าโยกเข้าซ้าย หมวนมาอีกทีนึงยังได้อยู่ ซาก้าเข้าซ้ายแล้วปั่นนี่ ยังติดเด็กอาร์ยังไม่ปลอดภัยอาร์เซนอลจะได้สวนอีกทีแล้วเป็นซาก้าทะลุไม่ทะลุที่ชอยครับโอ้โหอย่างที่เรียนให้ทราบครับลูกชอนิดยัง ยอดเยี่ยมครับวันนี้ ซาก้า พยายามจะยิงเร็วโหแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับ กาเบรียลมาตินเนลลี่ครับออกครับให้ทางด้านกาเบรียลเกซุสบ้างครับ ส่วนแมนยูเปลี่ยนอิริกเซนครับ ให้ทางด้านมาติเนสครับ สิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกครับมีปัญหาครับ คาซิมิโร่ครับตักทางซ้ายให้ที่ลูกชอ ลูกชอย้อนไปที่ มาติเนส ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นของอาร์เจนตินาครับที่ได้แชมป์โลกมาที่กาตาร์ครับ มาติเนส และนิชาก้าครับ เกซุสย้อนขึ้นหลังแล้วบอลมาอยู่ที่ซิเชนโก โอเดกาดพามาทางซ้ายโอเดกาดยังไม่ให้เพื่อนให้ไปที่เกซุส เกซุสแทงโอ้โหติดชออีกแล้วครับ อ่านขาดหมดเลยครับวันนี้เดกอา ทิ้งยาวขึ้นหน้ามา ก็ยังเป็นบอลของอาร์เซนอลครับ เกซุส <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับบงขึ้นหน้าก็ไม่มีใครครับสำหรับอาร์เซนอล ผู้เล่นที่น้อยกว่าก็เสียเปรียบเงี้ย สิบนาทีแรกเหมือนจะดีครับสิบคน หลังๆเกมยี่สิบนาทีของครึ่งแรกก็โดนนวดเลยครับแอนโทนีครับ แอนโทนีตักให้กับมาร์ซิเอลไม่ล้ำหน้าครับแล้วฟาดมาที่แอนโทนีแอนโทนีเรียบร้อยครับโอ้โห มีธงไหม ไม่มีก็เรียบร้อยครับ I love you โอ้โห สามศูนย์ ครับแมนยูขึ้นนำอาร์เซนอลอีกครั้งครับ ดูครับจังหวะตักไปของเริ่มที่แอนโทนีครับเนี่ยดูครับโอ้โหแม็กซิเอลฟาดมาครับ แล้วก็เลือกขู่เข้าเท้าซ้ายที่เท้าถนัดอยู่แล้วครับ ไม่ทันครับ แรมสเดล ลอดระหว่างแขนนิดเดียวครับ สามศูนย์ ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำอาร์เซนอล จากแอนโทนีครับสองประตูแล้วครับมีลุ้นแฮตทริกนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับแอนโทนี อย่างที่เรียนไปครับแมตช์จำลองเท่านั้นครับ หากพลาดผิดพลาดถูกประการใดครับขออภัยผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูเกมจริงได้ในวันอาทิตย์ครับยี่สิบสองมกราคม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งและทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอลสองนะครับ เชิญไปติดตามรับชมกันได้ครับ มาร์ติเนสติดชาก้าครับจะมีคืนสักหนึ่งประตูไหมครับอาร์เซนอลโทมัสปาเตปาเตให้กับโอเรกาดทางขวาก็มีทางซ้ายให้กับโทมัสปาเตติดเดเกอาครับ ดาโลครับ ไม่เร่งครับ สกอร์นำแล้วก็ผู้เล่นเยอะกว่าครับไม่น่าจะมีปัญหาโอ้โหซิเชนโก้ครับ เหลือเก้าคนน่าจะยุ่งครับ ไม่ถึงห้านาทีสุดท้ายนะครับ กราเบียล ซาลิบา แมนยูนั้นทำแสบนะครับ ฝังสองแมตช์ซ้อนนะครับแม่แค้นเลยครับสำหรับปืนใหญ่ครับมงดังวาลาโนเก็บได้หมดครับ นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ บูโน่ ฟานันส์ทางขวามาทันไหมทันด้วยครับดาโลมีความเร็วครับโอ้โหแรงยังดีครับดาโลทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับย้อนหลังโอ้โหแอนโทนียังสไลด์ได้ครับ ผลงานดีมากครับแอนโทนีแล้วไม่ล้ำหน้าบูโน่ ฟานันส์มาร์ติเนส แรชฟอร์ดมาร์ติเนสแล้วก็จบเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเอาชนะ ผู้เล่นที่น้อยกว่า อย่างอาร์เซนอลครับสิบคนครับโดนใบแดงตั้งแต่ สิบนาทีแรกๆครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับไปสไลด์ใส่มาคัสแรชฟอร์ดครับโดนใบแดงก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นครับ เนี่ยครับแอนโทนีทำสองประตูครับ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลสามประตูต่อศูนย์ครับ เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จนะครับสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมในเวลาบ้านไทย ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งและ ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลสอง สำหรับวันนี้หากพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็แฟนๆของปืนใหญ่แล้วก็ผีแดงด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ สวัสดีครับ